สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันพฤหัสที่ 4 พฤศจิกายน 2021 กันนะครับ เมื่อวานนี้เรามีข่าวสำคัญก็คือ Fed Announcement ตอนตีหนึ่งนะครับสำหรับเวลาไทย แล้วก็เมื่อวานนี้นะครับเราก็คุยกันไว้ว่าสำหรับยูโรเนี่ยมีสิทธิ์สูงนะครับ ก่อนที่จะมีข่าวออกมีสิทธิ์สูงที่ตลาดนั้นจะ balancing อยู่ในกรอบระหว่าง Initial Support กับ Initial Resistance นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นก็อย่างที่เห็นนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะมี Fed Announcement แล้ว เรียบร้อยเมื่อวานนี้ แต่ตลาดก็ยัง balancing อยู่ ไม่ไปไหนนะครับ ถ้าจะดูรายละเอียดนิดนึงที่ชาร์ต 5 นาทีเราจะเห็นว่า อ่ะ ตรงนี้นะครับ ที่มีvolume เยอะๆเนี่ย นั่นคือช่วงของ Fed Announcement เห็นว่าตลาดนั้นเหวี่ยงค่อนข้างแรง แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ยังติดอยู่ระหว่าง Initial Support กับ Initial Resistance Zone ด้านบนตอนที่ราคาขึ้นไปปุ๊บอาจจะมีโมเมนตัมนิดนึงนะครับทำให้ทะลุ Initial Resistance Zone เพียงแต่ว่า seller กลับเข้ามา Active เอาตลาดนั้นกลับลงมาใน range เดิมอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาสู่วันนี้ Short Term Bias ของเรายังคงเป็น Neutral อยู่นะครับ แล้วเรายังคงมีข่าวสำคัญรออยู่ นั่นก็คือ Non Farm Payroll นะครับกับ Unemployment Report ในวันศุกร์นะครับที่เวลาทุ่มครึ่ง เพราะฉะนั้นนะครับในระหว่างที่เรารอจนกว่าจะถึงวันศุกร์ที่จะมีข่าวสำคัญรอเราอยู่เนี่ยก็มีสิทธิ์สูงนะครับที่ตอนนี้ตลาดนั้นจะติดอยู่ใน balancing ที่ develop ใหม่ล่าสุดนะครับระหว่าง initial support แล้วก็ initial resistance zone เพราะฉะนั้นนะครับเราไปดู scenario กันที่ชาร์ต 15 นาที ซึ่งน่าจะมี scenario เดียวนะครับนั่นก็คือ balancing อาจจะขึ้นไปอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ว่าขึ้นไปแล้วรอบหนึ่ง ถ้าขึ้นไปอีกทีหนึ่งอาจจะเป็นไปได้ที่จะขึ้นไปถึง initial resistance zone เลยนะครับ จากนั้น seller กลับเข้ามา active เพราะฉะนั้นยังเหมือนเดิมนะครับ น่าจะยังคง balancing อยู่เป็นวันที่ 3 ในกรอบนี้ขึ้นอยู่กับว่ามันจะขึ้นไป test อีกรอบหนึ่งหรือเปล่า หรือมันจะลงไปด้านล่างเลยนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือยูโรสั้นๆนะครับ ไปดูปอนด์ดอลลาร์อ่ะอย่างที่บอกนะครับ ก่อนที่ Fed announcement เราคาดการณ์ว่าตลาดน่าจะ balancing อยู่ในกรอบนะครับของ range ของวันก่อนหน้า จากนั้นถ้าตลาดนั้นจะเบรกเราคาดการณ์ว่ามันน่าจะเบรกหลัง Fed announcement นะครับที่มีvolume เยอะๆตรงนี้ประมาณตีหนึ่งปรากฏว่าตลาดเบรกนะครับขึ้นไปเหนือ resistance zone เมื่อวานนี้ แต่ยังไงก็ตามขึ้นไปติด resistance zone ด้านบน นะครับ seller กลับเข้ามา active ที่ไหนที่ขอบล่างของ balancing area นะครับ ซึ่งเป็น area breakdown เพราะฉะนั้นตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าตลาดน่าจะเป็น fail breakout pattern นะครับจาก balancing นี้ เพียงแต่ว่า Fed announcement หลังจากที่ประกาศออกมาแล้วปุ๊บทำให้ structure ของตลาดนะครับเสียไปด้วย แต่ยังไงก็ตาม structure นี้นะครับยังคงใช้ได้อยู่ เพราะว่าพอราคาขึ้นไปเราก็เจอ seller กลับเข้ามา active จากนี้เป็นต้นไปนะครับ short term bias intermediate bias ของ pound dollar เป็น neutral ทั้งคู่ แล้วก็อย่างที่เรารู้กันนะครับ วันศุกร์มีข่าวสำคัญรออยู่ รวมถึงในวันนี้เองนะครับ ถ้าเราดูตารางข่าวเนี่ย วันพฤหัสเราจะเห็นว่ามีข่าวสำคัญของฝั่งอังกฤษก็คือ pound dollar เกี่ยวแน่นอน เริ่มต้นตั้งแต่1ทุ่มนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะถึงเวลานั้นมีสิทธิ์ที่ตลาดนั้นจะ balancing นะครับ อาจจะ balancing อยู่ในกรอบบนนี้ หรืออย่างมากที่สุดไม่ควรที่จะเบรกลงไปใต้ support zone นี้นะครับ 36281 ถึง 36336 ควรจะ balancing อยู่ก่อน หลังจากทุ่มหนึ่งแล้ว หลังจากข่าวออกมาปุ๊บนะครับ ก็อาจจะเห็น directional move แต่อาจจะไม่มาก เพราะยังไงก็ตาม unemployment report รวมถึง non farm payroll ยังรออยู่ในวันศุกร์ตอนทุ่มครึ่งนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นไปดู scenario กันที่ชาร์ต 15 นาที มี scenario เดียวนะครับ น่าจะยังคง balancing อยู่ในกรอบนี้แหละ หลังจากนั้นหลังข่าวออกอาจจะเห็น directional move ประมาณหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าหากว่ามันเป็น directional move downside มันก็จะ alignment กับ fail breakout pattern นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือ pound dollar ไปดูทองคำปรากฏว่า break support zone นี้ลงมาได้แล้วนะครับ แต่ยังไงก็ตามลงไปติด HVN แล้วก็ support zone นี้นะครับ จากนั้น buyer กลับเข้ามา active เพราะฉะนั้นเราจะลบโซนนี้ออกไป อันนี้ออกไปด้วยนะครับ Resistance zone ล่าสุดที่เกิดขึ้นตาม market structure นะครับ ก็คือประมาณตรงนี้ถึงนี่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้า seller control market อยู่ใน short term นะครับ มีสิทธิ์ที่เราจะเห็นหน้าตาเป็นแบบนี้ อาจจะขึ้นไป test resistance zone จากนั้น seller กลับเข้ามา active ครับ เราก็น่าจะ balancing อยู่ แต่ว่าจะ develop ค่อยๆ develop ลงไปเรื่อยๆ สู่ support zone อีกรอบหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นประมาณนี้ in case ว่า seller นั้น control market ใน short term สำหรับทองคำนะครับ โอเค ไปดู Bitcoin น่าเบื่อนิดนึงนะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง อาจจะเบรกลงมาใต้ support zone นี้ แต่พอกลับขึ้นไปปุ๊บ ลงมา test อีกรอบหนึ่งนะครับ support zone นี้ยังโฮอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีสิทธิ์สูงที่ยังคง balancing อยู่ในกรอบนี้นะครับ เรายังไม่รู้ว่ามันจะเบรกฝั่งไหนนะครับ ฝั่ง upside หรือว่าฝั่ง downside เราคงต้องดู และก็สังเกตไปจนกว่ามันจะเบรกออกไปทางข้างใดข้างหนึ่ง แต่แนวโน้มนะครับ ถ้าจะเบรกน่าจะ break upside นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือ Market Analysis ประจำวันนี้นะครับ ยังไงก็ตาม ก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ